สวัสดีค่ะ ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ สิบ นาทีกับภาษาเยอรมันขั้นพื้นฐานในวันนี้นะคะ จะพาทุกๆคนไป เขียนตัวอักษรนะคะ การประดิษฐ์ตัวอักษรนะคะ ด้วยมือนะคะ ซึ่งมี หลายแบบด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำกัน ในลักษณะของ ตัวเขียนแบบนี้นะคะ ก็คือการประดิษฐ์ตัวอักษร เขียนแบบลากนะคะ ตัวอักษรเราจะเขียนเล็กหรือว่าเขียนใหญ่ก็ตามใจเรานะคะ แล้วก็ปากกาหรือว่าสีที่เราเขียนนะคะ จะเล็กจะใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับหัวของปากกานะคะ เราจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ความเล็กความใหญ่จะขึ้นอยู่กับ ปากกาที่เราใช้สีที่เราใช้นะคะ แล้วก็ จุดประสงค์ที่เราจะเขียนนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะ ก็คือเราก็จะฝึกในกระดาษอะไรก็ได้นะคะที่ว่าง เปล่า ในลักษณะของตัวเล็กตัวใหญ่ตัว หนานะคะ ตัวบางนะคะ ก็ให้ เราฝึกเขียนลงในกระดาษ นะคะ เพื่อที่จะประหยัดกระดาษวาดเขียนนะคะ เดี๋ยวเรามา ฝึกเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ดิฉันจะใช้สีเหลืองนะคะ ในการเขียนคำแรกคือนะคะ I love you นะคะ I love you you love I บ้างไหมเนาะ I จะขอ love you เพียงคนเดียว I จะ love you ถ้า you ถ้า I รู้ว่า you love I ก็เป็นคำสโลแกนนะคะที่เราได้ยินนะคะตอนสมัยก่อน หรือว่าสมัยนี้ก็อาจจะยังคุยกันอยู่ ก็ถือเป็นสโลแกนที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ วันนี้เราจะมาเขียน I love you แล้วก็ ich liebe dich นะคะ I love you เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ich liebe dich เป็นภาษาเยอรมันนะคะ เราจะมาเขียนทั้งสองคำนะคะด้วยตัวอักษร การด้วยมือนะคะ การประดิษฐ์ตัวอักษรศิลป์นะคะ แต่ถ้าหากภาษาไทยใครจะเขียนภาษาไทยก็ได้นะคะ ก็ให้ดู ที่ หนังสือหรือว่าอินเทอร์เน็ตหรือนะคะสมุดการเรียนของภาษาไทยนะคะ ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ I love you นะคะ เราก็จะลากตัวอักษรนะคะ ตัว I ซึ่งอันนี้ก็คือตัวจริงของเขานะคะ อันนี้ตัวอักษรศิลป์ เราก็ระบายสีตรงที่มีความทึบของเขานะคะ มันจะมีช่วงหนาช่วงบางนะคะ เราก็ ระบาย ระมัดระวังในเรื่องของเวลาจากใหญ่มาเล็กนะคะ จากหนามาบางนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ให้ระวังเรื่องช่องด้วยนะคะ ตรงที่เขามีช่องว่างให้อย่างนี้เราก็เราก็มีไว้เราก็ระวังไปเยอะนะคะ เพื่อที่จะ ไม่ให้เขาเลอะ I love you ไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ เราฝึกกันได้ให้ใช้อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะคะในการ ในการฝึกนะคะ ให้เวลากับตัวเองนะคะ นี่ก็คือส่วนที่หนาเราก็ เพิ่มเขาไปสองชั้นนะคะส่วนบางเราก็เหลือเอาไว้นะคะ เพื่อเป็นลายตัวอักษรของเขานะคะ นี่คือ I love you นะคะ ต่อไป Ich liebe dich นะคะ ก็เขียนเหมือนกันนะคะ ก็คือนี่คือตัว E นะคะ หรือตัว I ภาษาอังกฤษนะคะ ก็เหมือนกันไปเรื่อยๆนะคะ เราดูแบบตัวอักษรเขาเขียนแบบไหนเราก็เขียนแบบนั้นนะคะ เขาทึบตรงไหนเราก็เขียนตามแบบฟอร์มเขานะคะ เสร็จแล้วนะคะ การประดิษฐ์อักษรนะคะ ตัวอักษรมือนะคะ I love you I love you I love you Ich liebe dich Ich liebe dich นะคะ สิบนาทีกับภาษาเยอรมันขั้นพื้นฐานในวันนี้นะคะ กับการประดิษฐ์ตัวอักษรนะคะ ด้วยมือนะคะ เป็นอักษรศิลป์นะคะ ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการวาดตามนะคะ แล้วก็การเขียนตาม สนุกกับการเรียนภาษาเยอรมัน นอนหลับฝันดีถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ Tschüss.